สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับผู้อุ้ม Football Life ครับทัศนะบรรบานด้านกีฬาฟุตบอล คลิปนี้มา ฟันธงใส่ ใส่อะไรดี เอาฟันธงเอามันแล้วกันเนาะอืมฟันธงเอามันด้วย ฟันธงใส่สกอร์ด้วยสำหรับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมเลกแรกนะครับ อีก สี่ คู่ สี่ สนามคืนนี้ คืนวันอังคาร สอง คู่ คืนวันพุธอีก อ่าสองคู่นะครับอ่าใครเจอใครได้เดี๋ยว ผมจะฟันธงไปยังไง เดี๋ยวไปรอดูเพราะว่า ฟันธงรวมกันเลย เพราะว่า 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 เพราะว่าเออทำไมมึงจะเพาะบ่อยจัง เอ่อ เดี๋ยวคืนวันพุธนะครับ จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนัดตกค้าง รวมถึงลิเวอร์พูลกับลีดส์นะครับ เดี๋ยวช่วงมืดๆ เดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับการจัดทัพนะครับลิเวอร์พูลเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดจะจัดยังไงดี จะเอาใครลง จะ rotation แบบไหน จะถูกใจพวกเราหรือไม่ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน คลิปนี้ไปฟันธงใส่สกอร์คู่แรก ตีสามคืนนี้นะครับ เชลซีพบกับลิวจากลีกเอิง ผมฟันธงให้เชลซีน่าจะเบียดเอาชนะลิวนะครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อีกหนึ่งคู่ตีสามครับบียาร์เรอัลเจอกับยูเวนตุสคู่นี้ เอายังไงดีบียาร์เรอัลก็ถือว่ามาดีนะ ปีนี้เกาะเกาะอยู่ ในโซนหัวตารางของลาลิก้าสเปนนะครับ เช่นเดียวกันกับยูเวนตุสที่ผลงาน drop ๆลงมาพอสมควรนะครับ อืม ผมให้เสมอ ผมให้เสมอ คู่นี้ผมให้เสมอ สกอร์เท่าไหร่ดี เอาไป หนึ่งหนึ่ง พอ บียาร์เรอัล หนึ่งหนึ่ง บียาร์เรอัล หนึ่ง ยูเวนตุส หนึ่ง นะครับ อ่า นี่คือ สอง คู่คืนนี้ ส่วน สอง คู่คืนวันพรุ่งนี้นะครับ แอตเลติโกมาดริดครับ ทีมนมตราหมี ทีมตราหมีนะครับ จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อืม แอตมาดริดปีนี้ไม่ดี ปีนี้ไม่ดี ปีนี้ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี ส่วนแมนยูถามว่าดีไหม ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แต่ผลงาน สอง นัดหลังก็ต้องบอกว่าเข้าตากรรมการนะครับ โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่บุกไปถลกหนังยุงทอง สี่ ประตูต่อ สอง นะครับ ก็น่าจะได้รับความมั่นใจมาค่อนข้างมาก ถ้า แมนยูไม่หมดแรงนะ เพราะว่าวันที่เจอกับลีดเนี่ย พื้นสนามน้ำเจิ่งเลย แล้วก็ต้องบดกับลีดตลอด เก้าสิบ นาที ถ้าแมนยูไม่หมดแรง ผมว่ามีโอกาสที่จะ ไปตุนสกอร์สวยๆ ออกมาจากวัดตาเมโทรโปลิตาโนได้นะครับ สกอร์ที่ให้ อืม แหมมันดัน ผมไม่แน่ใจว่าแอตเลติโกมาดริดมีหลุยส์ซัวเรสลงไหม ผมให้เสมอ สองสอง อ่ะ ให้แอตมาดริดสอง ให้แมนยูสองนะ ใจจริงเนี่ยอยากจะอยากจะฟันธงให้แมนยูบุกไปชนะด้วยนะ ใจผมทีแรกเลยนะ แต่ว่าหลุยส์ซัวเรส มักเป็นของแสลงของแมนยูนะครับ ตั้งแต่สมัยอยู่กับลิเวอร์พูลแล้ว อืม เพราะนั้นเอาไป สองสอง นะ สองสอง ก็ถือว่าไม่เก๊หรอก เพราะว่าปีนี้ไม่ได้นับ away goal นะครับ อีกหนึ่งคู่ คืนวันพรุ่งนี้นะครับ เบนฟิก้าเจออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คู่นี้เดายาก แต่ถ้าเอาผลงานระยะหลังต้องอยู่อาแจกครับ ผมว่าอาแจกไม่แพ้ นะ ผมให้อาแจกบุกไปชนะเบนฟิก้า สามหนึ่ง ครับ เบนฟิก้าหนึ่งอาแจกสาม นี่คือฟันธงเอามันฟันธงใส่สกอร์เนาะฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนของพรีเมียร์ลีกพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่สามคู่ เดี๋ยวค่อยมาฟันธงกันนะครับส่วนค่ำๆมืดๆอาจจะนู่นแหละ สองทุ่มทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวผมจะลงคลิป พูดคุยถึงเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับลีดส์ด้วยเพราะว่า มันมีผลต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ